ที่จังหวัดสุรินทร์ก็ได้มีการแถลงผลการจับกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดรายสำคัญ จับเทื่อนี้ได้จับหนึ่งเครือข่ายนะครับพร้อมทั้งจับได้หนึ่งผู้ต้องหานะครับพร้อมของกลางยาเสพติดให้โทษประเภทสองเคตามีนกว่าสองร้อยกับอีกยี่สิบแปดกิโลกรัมเลยครับ ที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ครับโดยพลตำรวจโทถากูลนัทที่ศรีครับผู้บังคับบัญชาตำรวจภูธรภาคสามพลตำรวจตรีนะครับรับพี่พงษ์สุขไพบูลย์ครับผู้บังคับบัญชาตำรวจภูธรภาคสามและกะพลตำรวจเอกถาปนนท์หนองพงครับผู้กำกับการกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ยี่สิบเอ็ดและกะพ่อเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับนายพิจิตรบุญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับร่วมกันแถลงผลการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดรายสำคัญได้หนึ่งเครือข่ายพร้อมทั้งผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนพร้อมทั้งของกลางนะครับเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทสองเคตามีนนำนะครับ ซึ่งทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่งก็ได้สืบทราบมานะครับว่าสิมีขบวนการค้ายาเสพติดรายสำคัญสิลักลอบขนยาเสพติดชนิดเคตามีนนะครับจากฝั่งสปป.ลาวข้ามฝั่งที่แม่น้ำโขงครับผู้ชมครับข้ามมายังประเทศไทยเพื่อที่ส่งไปยังนะครับผมประเทศกัมพูชาต่อนั่นเองนะฮะโดยเครือข่ายดังกล่าวนี้สิรับเคตามีนจากพื้นที่อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬแล้วลำเลียงทางรถยนต์ส่งมานะครับผมผ่านประเทศไทยและกสิขนผ่านไปที่ประเทศกัมพูชาโดยผ่านชายแดนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับสำหรับทางด้านเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มพกะได้เฝ้าติดตามพฤติการของกลุ่มเครือข่ายค้ายาเสพติดกลุ่มดังกล่าวมาโดยตลอดนั่นเองนะฮะ โดยทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ได้มีการสนธิกำลังติดตามจับกลุ่มนายไก่ซักหรือซักสอนโพครับเพิ่นอายุห้าสิบหกปีพร้อมของกลางยาเสพติดให้โทษประเภทสองเคตามีนกว่าสองร้อยกับอีกยี่สิบแปดกิโลกรัมเลยนะฮะคุณผู้ชมครับจับเทือนี้เพิ่นจับได้ที่อยู่บริเวณหน้าห้องหมายเลขแปดภายในเกวลีนรีสอร์ทหมู่บ้านบันลังนั่นเองนะครับ จากการสอบถามนายไกรศักดิ์นะครับเพิ่นก็รับว่าเพิ่นนี่รับจ้างขนเคตามีนมาจากนายพรซึ่งเป็นชาวลาวนะครับขนเทื่อนี้มาหากระสอบได้เลยพี่กุ้งอ่าจากริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับอยู่ที่พื้นที่บ้านเล่าหลวงตำบลดงบังอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬครับเพื่อนำไปส่งมอบให้เครือข่ายของนายพรอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์และก็สิเข้าไปในประเทศกัมพูชานั่นเองนะครับโดยเพิ่นรับจ้างในเทื่อนี้ได้ค่ารับจ้างกว่า ห้าหมื่น บาทกันเลยสำหรับทางตำรวจภูธรภาคสามจังหวัดสุรินทร์ครับพร้อมทั้งตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์เพิ่นก็ได้ขอความร่วมไม้ร่วมมือมายังพ่อแม่พี่น้องประชาชนพร้อมทั้งสถานประกอบการทุกแห่งครับให้แจ้งเบาะแสข้อมูลเกี่ยวกับยาเสพติดบ่ว่าสิเป็นทั้งผู้ค้าและผู้เสพนะครับพร้อมทั้งสถานประกอบการให้แจ้งข้อมูลเกี่ยวกับยาเสพติดได้ที่สายด่วนยาเสพติดหนึ่งห้าเก้าเก้าหรือคิดหยังบ่ออกกดง่ายๆเบอร์นี้ครับผู้ชมครับหนึ่งเก้าหนึ่งสามารถเข้าไปในแอปพลิเคชันได้เด้พี่กุ้งบ่ว่าสิเป็นแอปพลิเคชัน Police I Alert You นะครับพร้อมทั้งศูนย์ดำรงธรรมหรือสายด่วนหนึ่งห้าหกเจ็ดได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงทั้งนี้ก็เพื่อสังคมที่มีความปลอดภัยจากปัญหายาเสพติดปัญหาอาชญากรรมที่เกี่ยวเนื่องกับภัยของยาเสพติดต่อไปนั่นเองนะฮะ
ค่ะ